เริ่มแล้วนะคะ ไลฟ์สด Kitsadagoodcar
เดี๋ยวใจเย็นๆเรื่องรีบ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเกินก่อนวันนี้รถอะไร
เดี๋ยว
เบนซ์
ก่อนจะเกิดนะของฉันยังไม่ขึ้นเลยเธอ
อ่าน้องเกินก่อนวันนี้รถอะไร
ไลฟ์ เบนซ์เป็นเบนซ์นะคะ
เบรสอะไร
เบนซ์ อี สองห้าศูนย์ นะคะ ซีจี
อ่า
ไอ เป็นตัวเอ
เป็นไงตัวนี้หรู
เอ็ม จี เนาะปี สองพันสิบสอง
หรูไหมตัวนี้
อืม
รู้สุดๆ ราคาไม่ถึงเจ็ดแสน
อ่า อืม
เฮ้ยเบนซ์ราคาไม่ถึงเจ็ดแสนเบนซ์เบนซ์หลักแสน
อ่า
ไม่ถึง เจ็ดแสน
อ่า
ใจเย็นๆ ไม่ถึง เจ็ดแสน
แต่ถ้าเทียบกับป้ายแดงแล้วประหยัดไปหลายล้านนะ ถ้าตอนนั้นรู้สึกว่ารถนำเข้าตัวคันนี้มันเข้าอยู่สามล้านกว่าถึงห้าล้านเลยนะ เออ แต่ของเราไม่ใช่รถเกณฑ์นะจ๊ะ รถแท้ออกศูนย์นะจ๊ะ
แต่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ได้ไม่ใช่หรอ
อ่า เอาที่เอาสบายใจเลยลูก วันนี้ฉันไม่มีแรงเถียงกับเธอหรอก ฉันเหนื่อย ไอ้ยา มีลูกค้าเข้ามาขับโรลส์รอยด้วยนะครับทุกผู้ชม
โรลส์รอยนะคะ
อืม
หลบลูกค้า
ฮะ
หลบลูกค้า
อีอย่างวะ ครับ ฮะ อ๋อ不好意思没关系的你可以停的你在这里停吧
อ๋อ ลูกค้าพี่เหมียว ซื้อเร็กซัส
มา ลูกค้าคนจีนนะครับ เข้ามาถอยนี่ อ่า มาเร็วๆเลย โอเคฮาวเดอร์ก็ละก็ละ
สวัสดีค่ะ
ครับ ลูกค้าพี่เหมียวพี่
ลูกค้าพี่เหมียวไม่รู้
ลูกค้าพี่เหมียว น่าจะมาหาพี่เหมียวครับ อ่า อ่า
สวัสดีคนดูหกคนค่ะ เข้ามาแล้วรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ
อ่า ฮะ เออวันนั้นขับจากโก้ที่ขับรถสลอยลูกค้าเราสุดจริงอะโอเคสวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะคะฝากเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและกระแตเห่าบ๊อกบ๊อกโชว์
ซีจีไอ
แหมเป็นไง
ไม่เป็นคน กันแล้ว
two in one นะ two in one อันนี้เฝ้าบ้านก็ได้จะเฝ้าเตียงก็ดีเฮ้ย ไง
เซลล์ที่อื่นนะคะทำไม่ได้นะคะทำตัวแปลกแบบนี้
อ่า อ่า สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเดี๋ยววันนี้เรามีของสวยๆงามๆมานำเสนอนะจ๊ะซื้อวันนี้ประหยัดไปหลายล้านเลยจ้ะ
สวัสดีสิบเอ็ดคนดูค่ะ
อ่า ซื้อวันนี้ประหยัดไปหลายล้านเลยจ้า
เป็นรถสปอร์ตนะคะที่ออปชั่นล้นนะคะถึงปีจะเก่าแต่ออปชั่นไม่แพ้นะคะบอกเลยมาในราคาไม่ถึง
อ่า อ่า อ่า
เจ็ดแสนเองพี่นุ ถูก
อืม เฮ้ยเจ็ดแสนกับรถสภาพนี้คุ้มนะ
มากๆ คุ้ม
ผมว่าคุ้มนะอ่ะสมัยก่อนอ่ะ
โอม โอม
ถ้าเราออกรถที่สามล้านห้าล้านอ่ะ คุณว่ามันหนักไหมล่ะ
หนัก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขับรถแม่งไม่ถึงล้าน ก็ได้ขับเบนซ์แล้วถูกไหม
เออ
เออ คุ้มจะตาย ว่าแต่รถอยู่ไหน ถือกุญแจไหนแล้วรถมันอยู่ไหน
รถอยู่ด้านใน เดี๋ยวแป๊บนึงคุณดารันพบบอกว่าเซลล์เห่าได้เลยเหรอคะ
เหรอ ไหน
พี่จะบอกว่า
เซลล์เห่าได้ด้วยเลย <laughs> ดึกๆเนี่ย ถ้าไอ้ขาวไอ้อ้องไม่อยู่เนี่ยเอาใช้มันเฝ้าเต็นท์นั่นแหละ
หรือจะให้เป็นแมวก็ได้นะคะ
นะ
แมว
มันไม่เป็นคนแล้วอ่ะเซลล์มันไม่เป็นคนแล้ว
เออ เป็นคนดีๆไม่ชอบชอบเป็น
เออทารุณ
อืม
อืม
กรรมสัตว์
ไปขายรถดีกว่าปะขายขำพอแล้วอะ
มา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  ขายขำพอแล้วนะ
ขายขายรถบ้างวะ
มามาเราพาเดินดูเรื่อยๆดีกว่าเอ้ยทางนี้มีคนทำงานอยู่ไม่เป็นไรมาทางนี้ดีกว่า
เริ่มต้นจากอะไรก่อนดี
เราไล่มาเรื่อยๆนะครับคันไหนผ่านตานะชอบอยากสนใจอยากจะสอบถามได้เลยนะสอบถามกันเข้ามานะครับผมอ่ะคันแรกเราเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้นะจ๊ะเป็นซีรีส์ห้า
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว
เข้ามาใหม่ๆอ่าอันนี้เป็นตัว
ห้าสองศูนย์ไอคันนี้
ห้าสองศูนย์ ไอ
กระแตแรกเข้ามาเองเลย
อ่า
รถบ้านรถสวยนะคะ คันนี้เพิ่ง maintenance มานะ เปลี่ยนไปมาห้าถึงหกหมื่นเลยนะคันนี้ บอกเลยว่าได้ไปก็คือคุ้ม เลขไมล์ไม่เยอะด้วยคันนี้
อ่า
ตัวนี้นะถึงจะเป็นตัวเก่าแต่คันนี้แปลงหน้ามาใหม่ แปลงหน้าหมดไป สองแสนกว่าบาทได้เลย
อืม
อืม
หมดไปเท่าไหร่นะ
สองแสนกว่าบาท
โอ้โหถ้าเป็นคนแปลงหน้านี่สวยเลยนะแสดงว่าของเขานี่ต้องกิฟเลยนะ
สองแสนกว่าบาทอยู่เกาหลีได้อีกสามเดือนถ้าแปลงหน้า
ใช่เหรอแต่ของเราน่าจะหมดเป็นล้าน
อืม
ไปดูข้างในโชว์หน่อยดีกว่าบ้านไหนๆก็โชว์แล้ว
โกรธมากเลยนะ
มาข้างในจะเป็นสภาพอย่างนี้นะจ๊ะกิ๊บกิ๊บเบาะเป็นหนังน้ำตาล
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณชวากรคุณชวากรช่วยแชร์ให้เลย
หูหรูว่ะเอาจริงผมก็เพิ่งเห็นนะนะคันเนี้ย
นี่ขับกลับมาจากชัยภูมิ
ใช่เหรอ
ซิ่งมาเลย โดนใบค่าปรับห้าร้อย
เอา เอาโดนค่าปรับด้วย
อ่า โดนค่าปรับมันเร็วเกิน
โอ้โห
ลูกค้าดูคันไหนแล้วเนี่ยพี่
อ่า
ลูกค้าดูคันไหน เมาเล่ม
อ๋อมาเอาเล่ม
อ๋อเมาเล่ม
สวัสดี สิบสามคนดูนะคะ
<laughs> ครับผม
รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กระแตกับพี่นุหน่อยนะ
อ๋อแต่ยังไม่ได้เอาเล่มอ่า
นี่เลยพี่นุ
สีสวยจัด
โอเคมาตามต่ออะไรเอ่ย
แจ๋วอีกคันหนึ่ง เอ็กซ์ วี
อ่า
รุ่นนี้นะ
ไม่เกินด้วย ให้กูถอยใหม่
เรื่องนี้ริวไม่เกี่ยวเคลียร์กันเองไปเคลียร์กันหลังไมค์เลยมาคันนี้เป็น Subaru เอ็กซ์ วี All the Wheel Drive นะครับผมเป็นขับสี่ตลอดเวลานะจ๊ะอ่าราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอ
อ่า
ตัวนี้มันเข้ามาใหม่อ่ะ
เอ้า
มันเพิ่งเข้ามายังไม่รู้ราคา
โอเคเราเช็คให้ลูกค้าหน่อย
เดี๋ยวเช็คให้
อ่าเดี๋ยวให้ดูโน้มาดูดิสภาพ
อ่า อ่าคันนี้โดยรวมสภาพดีนะกระจังหน้าเขาเนี่ยก็เป็นโครเมียมตัดกับรังผึ้งนะทำลาย Kevlar ด้วยนี่อ่าไม่ใช่ลาย Kevlar เดี๋ยวเขาเรียกว่าลายอะไรเนี่ย
พลาสติกอัดไลน์อ่ะ
อ่าพลาสติกอัดลายขึ้นรูปเนี่ยฟังเสียงสวยงามนะสภาพไฟก็เดิมๆไม่มีแตกไม่มีหักนะจ๊ะ
พี่นุ ปียี่สิบหกสองเก้า
ปีสิบหกสองเก้า ดูราคาผิดเปล่าผิดคันเปล่า
ใช่ ถูก
ซูบารุบ้าอะไรหกแสนกว่า
ไม่คือตัวซูบารุอะซูบารุบอกก่อนว่าตัวออกห้างอะถ้าเทียบกับ
ถูกไปป่ะ อ่า
Forester อะ
อ่า
ตัวตัวเนี้ยมันจะถูกกับ Forester แต่ถ้านิยมใช้ในตลาดอะเขาจะเน้น
อ่า อ่า
เอ็กซ์ วี มากกว่า
อ่าเพราะอะไรเขาถึงนิยมมากกว่า
คือดีไซน์มันก็เฉี่ยวกว่าไอตัว Forester อะ
มันเฉียวเฉียวเขาก็โดนจับโดนปรับหมดเลยดิ
ไม่เฉี่ยวก็แค่เฉี่ยวเฉี่ยวแค่ถลอกอะ แล้วก็ขับหนีแค่นั้นไม่ยาก
ว่า อะไรนี้น่าจะมีน่าจะมีเรื่อง
ตีกันในรายการ
มาสวัสดีคนสิบหกคนดูที่เข้ามาด้วยนะครับผมสวัสดีคุณชวกรสวัสดีคุณอนุวัฒน์ขอบคุณที่แชร์ให้นะจ๊ะมาเรามาโชว์ข้างในนิดนึงดีกว่าว่า เอ็กซ์ วี คันนี้มันสวยจริงหรือเปล่า
ได้หน่อย
อ่า
ทำไมตากล้องไม่เปิดอะคะ
อ่าข้างในเขาก็จะคุมโทนเป็นสีดำนะพวงมาลัยให้มาเรื่องสปอร์ตก็คือเป็น
อ่ะ เบาะหนัง
multifunction คันนี้
เบาะหนังสลับผ้านะ
อ่าเบาะเป็นเบาะผ้า bucket seat ทำตัดสลับลายนะจ๊ะเป็นลาย dot ระบายความร้อนนะจ๊ะ เออสวยว่ะ
สวย ราคาไม่แพง หกสองเก้า
อืมเห็นแล้วเอาตรงอยากอยากอยากจะเอารถกระป๋องหลังหลังหลังร้านมามา
ซื้อเลยไหม
turn เลยเนี่ย
ไม่จะซื้อเลยไหม
ฮะ
จะซื้อเลยไหม
ก็อยากจะซื้อนะแต่ตังค์ไม่มีว่ะ
เอาบัตรมา
หวยก็ดองแหลก
จัดไฟแนนซ์ได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาช่วยเธอไลฟ์มาขายสดที่ฉันเฉยเลยกูเบอร์เลย ไปต่อมาถัดมาเรื่อยๆคันนี้เป็น
ต้องมีรถยัง
บี เอ็ม มา
บี เอ็ม อันนี้เราเพิ่งไลฟ์ไปเมื่อวันก่อน
อ่า
อ่า
ราคาเท่าไหร่จำได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว อ๋อ มีลูกค้าจะมาซื้อสด สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
อ่า อ่า
ลูกค้านัดวันศุกร์เนี่ยแล้วซื้อสดค่ะ
ขับซีรีส์สามราคาไม่ข้ามสี่แสนกับคันนี้ อ่าในตลาดที่หาไม่ได้แล้วนะ ราคานี้อาจจะมีไล่เลี่ยกันแต่พูดเลยว่าสภาพผมอ่ะ
พลิกกว่า
กล้าชนแน่นอนใหม่หาไม่ได้อีกแล้ว
แต่กูไม่กล้าชนเดี๋ยวพัง
เอางี้
เอาเหรอเอาใช่มันแข็ง
เอาอย่างนี้คันนี้ก้าวนัดเจอที่ศูนย์ บี เอ็ม บี เอ็มพระรามสามนัดเจอได้เลยเอาศูนย์เช็คได้
อ่า สวัสดีคนดูยี่สิบเอ็ด คนดูนะครับผมสวัสดีคุณสุภกิจรอชมรอชมอะไรครับพี่
นัดเจอนี่คืออะไร
ก็นัดดูรถไงเอารถเช็คศูนย์ได้
อ๋อ
อ่
เลยสบาย
นัด
า
ใจหายห่วง
เจอนี่คิดดีไม่ได้นะนัดเจอนัดเจออะไรก็
เออ
ตากล้อง
ไม่รู้
ใจง่ายอะเนาะแบบนัดเขาไปทั่ว
ก็อย่างเงี้ย
ม้าแตงม้าแตงอันนี้ม้าแตง
อ่า
<laughs> เปลี่ยนเรื่อง
ม้าแต่งม้าเหลือง
เออเปลี่ยน มาเรือคันนี้ของเรานะจ๊ะ
อันนี้เป็นรถแห่งชาติ
อ่าแห่งชาติอะไร
สีเหลืองไง
โอ้วันวันพันกว่าเรื่องไปทันไหมอ่ะพี่ทันไหมถามจริงเออ
เปิด Google แป๊บนึง
ไปแล้ว
เออ
ไม่เล่นด้วยแล้ว
แม่ สวัสดียี่สิบห้าคนดูเขาจะเข้ามานะครับผมอาจจะฝืนๆหน่อยนะน้องผมแม่งไม่ค่อยนอนอ่ะนอนน้อยนะ
แต่นอนนะ
กระแตไม่ค่อยนอนส่วนหนูก็เพียเพีย
เออ
<laughs> อันนี้
บทจะเพลียก็เลียทั้งวันนะ
พี่นุทำไมวันนี้เบนซ์ บี เอ็ม รถหรูมันเยอะจังเลยอ่ะ
เอาแน่นอนก็เต็นท์เราเป็นพรีเมียมเกรด prefer นะ
อ่ะ
เออ
มันก็แค่ได้นี่ไม่ใช่หรอสมาคมผู้ประกอบการดีเด่นห้าปีซ้อนเอง
อ่าเริ่มโม้แล้วอันเนี้ย
อืมอันนี้เริ่มอารมณ์แบบว่า
ขิงขิง
เออเริ่มอยากอวดเฉย
พูดคำหยาบได้ไหมถ้าแถวบ้านผมเรียกโมยัดมา
เอ้านี่ไงม้า ม้าเหลือง
<laughs> ไปเรื่อยเรา
ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้
ดูก่อนเอานี้เราอยู่คันไหน
ตอนนี้หาอะไรไม่ดูแล้ว
คันนี้เป็น บี เอ็ม Series ห้าป่ะ
ห้าสองศูนย์ ไอ ตัวเดียวกับคันแรกแต่นี้เป็นหน้าเก่า
อ่าคันนี้เป็นห้าสอง ห้าสองศูนย์ ไอ เป็นเครื่องเบนซินนะจ๊ะ
ตัวนี้หน้าเก่าแต่ตัวนั้นแปลงหน้ามา
อ่าเฮ้ยสภาพมันสวยนะ
เฮ้ยดูข้างใน
เฮ้ยข้างในกิฟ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 โชว์หน่อยไม่โชว์ไม่ได้
เปิดให้หน่อยเร็ว
ไม่โชว์ไม่ได้นะครับคันนี้เปิดเลยเปิดเลย
เออเปิดให้หน่อยเปิด
ตา
คุณดารา
ให้หน่อย
กล้อง
พบบอกว่ารถสีเหลืองสีพี่ชายผมชอบเลยฮะอ๋อ
คุณดารันพบแจ้งว่ารถสีเหลืองสีเหมือนพี่ชายผมชอบเลย
ไอพี่พี่โอ๊ตอะนะ อันนั้นก็เหลืองทั้งวันอยู่แล้ว ถึงจะหลับก็กลับมาได้ นอนอยู่หน้าห้องเจ้านายแหละ แม่งทำงานไม่คุ้มเงินเดือนจริงๆ
อืม
คันนี้พี่นุ
ไม่รู้เรื่อง
แอค
อยู่หน้ากล้อง
ด้วยนะ
ครอด
เก่งเลยอยู่หน้ากล้องแล้วเก่งเลย
เออ
คันนี้แอคครอด
อ่าไอ้ข้อนี้มันปีอะไรจ้าน้องแต่
คันนี้เหรอคันนี้ปีสองพันสิบสี่
สิบสี่ก็ผีแล้วคันนี้เป็นปีสองพันสิบสามนะจ๊ะ
ทำอะไรอ่ะถึงจะดูอ่ะ
สิบสามจุดสิบสี่ราคาถูกมาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน
คุณวรนนท์สวยครับใช่ครับสวยนะคันไหนผ่านตาชอบคันไหนอยากรู้ข้อมูลสอบถามเข้ามาได้นะจ๊ะมีโปรโมชั่นพิเศษรอรับคุณลูกค้าอยู่นะมิสเตอร์ไฟผมก็เหลืองครับเดี๋ยวไอ้แก๊งเหลืองปะเนี่ยเหลืองอ๋อย
เอ้า
เออมาเดี๋ยว
เออ
แกงให้หมดเลย
เหลืองไว้ที่หลังมาเดี๋ยวผมพาชมของรถสวยๆงามๆก่อนมาถัดมาเป็นอีโคคาร์นะครับผมเป็นนิสสันอเมร่า
ตัวนี้นะคะราคาเพียง
อ่า
สองแสน
ซื้อก็ง่ายขายก็คล่อง
เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ฟรีดาวน์ได้นะเพราะเป็นรถปีใหม่ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยอ่ะ
อ่า อ่ะ
ออกเดือนมกรา
รถปีใหม่คืออะไรออกรถตอนธันวามกราอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ต้องออกตอนตรุษจีนของคนคนจีน
เฮ้ยไปดีกว่าทิ้งมันไว้นี่แหละเออไปไปตะกล้องเลย
จืดในจืด
อ้า
ปวดหัวว่ะจืดในจืดมากเลยตอนนี้
ว พี่โน
มาถัดมาเป็นรถสะสมคันนี้
คราว
อ่า
อ่าโตโยต้าคราว
เราดูดิเออ
มีปลาคาวอะไร
ไม่ใช่คราว
ล้างมากสิเราอะเอะแม่งไม่ล้างเลยขาวเปรี้ยวด้วยมั้ง
พูดถึงปลานะฮะทุกคน
มา ถัดมาครับผมตอนนี้เป็นโตโยต้าคราวนะครับผมอ่าสภาพโดยรวมนี่สวยนะสวยนะ
อืม
ตัวนี้นะคะไม่เน้น
กิฟเลย
จอดไม่เน้นจอดขายเน้นจอดเราก็เก็บหนูพูดไม่ถูกอ่ะ
อะไรวะ เดี๋ยวคุณผู้ชมวันนี้มันวันอะไร
นี่ นี่
เออ
อันนี้นี่ตัวเอกของเราวันนี้นะคันนี้นะจะเป็นตัวรถเบนซ์ อี สองห้าศูนย์ นะคะ
อ่า
ตัวนี้นะจะเป็นตัวเบนซ์ ซี จี ไอ นะคะเป็นชุดแต่ง เอ เอ็ม จี ด้วยคันนี้ปีสองพันสิบสอง
เกลียดความกระดกลิ้นของมันจริงๆอ่ะ
สามสองคนดูครับ ไม่มีอะไรครับสามสองคนดูครับ
สวัสดีครับสาวๆสิบคนดูครับผมที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องกระแตและนุด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
พี่นุคุณวะธัญญาแจ้งว่า
จ้า
เอ็มจี
อ่า
ห้า อยากเห็นภายในค่ะ
เอ็ม จี ห้า ยังเห็นภายในได้จากคุณพนักงานรอแป๊บหนึ่งขอ present คันนี้ก่อนนะนะจ๊ะขอแป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่นานไม่นานถ้านานตีน้องแต่ได้เลย
ขอพิเศษคันนี้ก่อน อืม เอา
อ่าเรามาดูก็ชักโฉมหน้าเขาก่อนดีกว่าโฉมหน้าเขาไม่ตกยุคนะครับถึงจะเป็นปีสิบสองก็จริงแต่โฉมหน้าเขาไม่ตกยุคแน่นอนขับไปไหนใครก็มองอ่ะตรงๆขับผ่านชะนีชะนีก็เหลียวขับไปรับสาวสาวไม่ขึ้นนะผมให้ตีเลยอ่ะ
ใช่ อืม
เออไปไหนไปไหนคนก็มองเขาเนี่ยขับเบนซ์เนี่ยสภาพเขาโดยรวมเนี่ยดีนะเก้าเต็มสิบมาดูมายางของมิชลินยางยังใหม่อยู่เลยรถปีสิบสองแต่ยางปียี่สิบ
พี่นุ
โหมันตีแรง
อ่ะ
อ่ะใหม่กิฟสภาพนี้หาไม่ได้แล้วแหละ
ตีแรงได้เพราะว่ามันแข็ง
อ๋อ เออแต่ตัวช่วงล่างเขาแข็งแล้วเบนซ์อ่ะเนาะเออ
ตัวรถมันแข็งอ่ะ
เป็นก็แข็งอยู่
ความปลอดภัยเขาสูง
ซื้อเบนซ์แม่งก็เหมือนซื้อประกันชีวิตตัวเองอะขับไปไหนมาไหนต่อให้มีอุบัติเหตุก็ไม่ตาย ตัวตัวถังมันแข็ง
เพราะอะไร ลา
ลองเป็นรถญี่ปุ่นเนี่ยแต่ผมไม่ระบุแบรนด์แล้วกัน แป๊บๆก็เข้าตัวถัง ใช่ไหม
ใช่
เผลอๆถึงห้อง
อ่ะพูดตรงๆเราไม่ได้บูลลี่
ใช่ใช่ใช่
โดยสารเลยนะเผลอๆถึงห้องโดยสารเลยนะ
อ่า มาแต่ต่ออันนี้มีฟังก์ชันอะไรมั่งกระจกหูกระจกอ่าไฟเลี้ยวมุมกระจกก็ปกติเนาะ keyless เป็นทั้งหมดสี่บานนะสี่บานหน้าหน้าหลังมีครบส่วนข้างหลังคาได้เป็น
ใช่
panoramic sunroof นะจ๊ะ
สรุป
อ่ามาดูสภาพใกล้ๆก็คือจะเป็นสี black gloss นะสวยสวย
สวย
โดยรวมสวย
อ่ะเดินดูสวยด้านหลังนะคะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะนะพี่หนูคัน
อ่า
อ่ะไฟฟ้า
นี้แ
อ่าฝาท้าย
ยังไง
ต่ว่าอย่ายืนใกล้อย่ายืนใกล้
อย่าจับ อ่าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวโดนไฟดูดเพราะว่ามันเป็นไฟฟ้า
โอ้
ไปดูคันอื่นกันไหม
เออเราไปสำเพ็งกันดีกว่าปะ
ไม่ไม่ไม่กลับมานี่ก่อน
ไปดูคันอื่นกันไหม
อ่ะกดแล้วเด้งอย่างนี้เลยด้านหลังนะคะกว้างบอกเลยว่าคันนี้สวยและนี่เลย
อ่า อ่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นรถปีสองพันสิบสองเอ้ยยางอะไรไปไหนอะ
ไอ้ตายแล้ว
นี่ไงอยู่นี่ไง
อื ม
อ่านี่
อ่า
มันซ่อนไว้อีกชั้นหนึ่งตัวนี้นะยางอะไรยังใหม่อยู่เลยนะคะดู
เฮ้ย มันยังไม่เคยลงถนนเลยนะ
พี่โน ไม่เคยลงถนนเพราะว่าอยู่แต่ในรถไง
เออ เออแจ๋วว่ะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
อ่ะ แม่แรงยางอะไหล่มีมาครบนะคะนี้รถปีสิบสองแต่ก็คือมีมาครบเลยและคันนี้นะคะก็คือมีระบบความปลอดภัยด้วยก็คือถ้ากด
อืม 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 กันหนีบ อ่า
เด้งขึ้นนะบอกเลยว่า
เจ้าของเก่าน่าจะดูแลดูแลดีพอสมควรนะเพราะว่า
เพราะว่า
นี่ไอตัวป้ายสะท้อนแสงเขายังอยู่และที่สำคัญหนึ่งในไอป้ายสะท้อนแสงน่ะอุปกรณ์ติดรถต้องมีสามอย่างใช่ไหมมีป้ายและที่สำคัญชุดปฐมพยาบาลอยู่นะ นี่
อยู่ครบ
อยู่อยู่อยู่แอบไปอยู่นี่อ่าเขาเก็บไว้เด็บดี
ไม่บูดแล้ว
ถ้าเป็นของรถเออแต่เอาจริงน่าจะบุกแล้วกี่ปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว
เออไม่บูดแล้วเก็บบ้างนะ
เอาเป็นว่าแค่จะโชว์ว่าเออเจ้าของเก่าเขาดูแลดี
มันมีครบ
เออ
ลองเป็นรถของใครสักคนในบริษัทอะป่านนี้แม่งไม่อยู่แล้ว
นะ
เหมือนใครก็ไม่รู้
นะ
นะไม่ได้บูลลี่ไม่ได้บัฟนะเรื่องจริงแม่งไม่รักษาของ
ใช่ใช่ ยังไม่ยังไม่เคาะตัวถังข้างเลย
เอออันนั้นเคาะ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 หน่อย เอาไปเราไปดูภายในดีกว่านะโมเอ้ยทุย
มาดูภายในกันปะ
โมเยอะแล้ว
มาขายหรือมาฆ่ากันเองก็ไม่รู้งงเหมือนกัน
คุณพิมพ์ออกยากไหมคะโอ้สำหรับคุณพิมพ์ไม่มีคำว่ายากครับผมอยากได้อะไรอยากได้คันไหนบอกจัดให้ทุกเคสดันทุกอย่าง
อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว
หิวน้ำมาเนี่ย
ฮะ
push start นะคะ
น้ำใครเอ่ย
น้ำหนูเอง
อืม
หนูมาวางไว้กินน้ำก่อนนะ
แป๊บนึงเบาเพลงก่อน โอ้
แอบ อ๋อนี่แอบมานั่งก่อนใช่ไหมเนี่ยก่อนหน้านี้
แอบมาเล่นก่อนแล้ว
เหรอ
แล้วก็ทาน้ำ
ร้อนไหมครับตากล้อง
ไม่ร้อนหรอก
ไม่ร้อนนะไม่ร้อน
พี่เออ
ร้อนก็เข้ามานั่งข้าง
ยืนไป
เออไม่เป็นไรหรอกไม่มีปัญหา
ใน คันนี้แอร์เย็นเข้ามาเร็ว
โอเคเขามาถึงข้างในแล้วมาเราดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ
option คร่าวๆก่อน
อ่าดูดูดูที่ตัวรถ
นะ
อ่า
อ่ะถ้าเป็นตัวด้านหน้านะนี่พี่หนูตัวพวงมาลัยอะค่ะจะเป็นตัวพวงมาลัย
อ่า
multifunction แต่เอ๊ะ
อ่า
cruise control อยู่ไหนอยู่นี่เขามาแอบอยู่นี่นะคะตัว
อื
cruise control เนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะมี
มอ่า
paddle shift มาให้ด้วยก็คือขับสนุก
อ่า
พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยตัวหนังสลับลายนะก็คือจับกระทัดรัดนะคะไม่ต้องกลัวหลุดมือ่ได้เลยอย่างเข้าโค้งแรงๆแล้วมันเหวี่ยงแต่ตัวนี้บอกเลยว่ามันไม่เหวี่ยงนะคะเพราะว่ามันเป็นรถเบนซ์นะคะซึ่งรถยุโรปพวกนี้เขาให้ความปลอดภัยมาอยู่แล้วและพี่หนูดูนี่เข้ามาแอร์ฉ่ำเลยมันเป็นตัวแอร์ดิจิตอลนะคะแยกซ้ายขวาแอร์ออกทุกจุดนะคันนี้
อ่า ใช อ่า อ่า อืม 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 อ่า เก่งเว้ยเก่งเว้ย
อืม ตัวนี้
เฮ้ยเอาว่ะ
และที่สำคัญเบาะที่นั่งอยู่รู้ไหมเป็นเบาะอะไร
เป็นเบาะหนัง
อ้าว
หนังเรื่องอะไรอ่ะ
เอ้าดูดิมุกมันยังจะเล่นนะบอกว่า
เป็นหนังไทยหรือหนังเกาหลีคะแฮ่
เออ ดีไม่บอกหนังตะลุง
หนังจริงได้ไหมอ่ะ
แฮ่
<laughs> ตัวนี้นะ
มาเอาต่อเลย
เป็นตัวเบาะ memory ไฟฟ้านะคะสองคู่หน้าปรับขึ้นลงได้นะคะอยู่ตรง่นี้เลยก็คือเล่นได้ไม่ต้องห่วง
อ่ะ อ่ะ อา อ่าเมมได้ถึงสามจุดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ
ใช่ ปรับ
อืม
สองข้างเหมือนกันป่ะ
ได้แปดทิศทางนะคะคันนี้
นี่ปรับเมมได้สามจุดส่วนนี้เป็น manual นะปรับเอาตามอิสระเลยนะจ๊ะ อ่า
นี่เลยและพี่หนูดูด้านหน้าที่เรามาดูกันเนาะตัวนี้ด้านหน้ามันเป็นคอนโซลแบบ soft touch นะคะคือให้ความปลอดภัยมาอยู่แล้ว
คุณลูกแก้วบอกว่าห้าบาทสิบบาทก็เอาใช่ครับแม่งเปลืองมากเลย
โอนเลยได้ไหมคะเดี๋ยวโชว์พร้อมเพย์
อ่าอันนี้เปิดเปิดเปิดโชว์เรียบร้อยแล้วมีซันรูฟนะ
ต้น ต้นเดือนก็เล่นมุกเจ็บ
เออเปิดโชว์ก่อนเลยอันดับแรกร้อน
อ้าว
ขึ้น
แสงเข้าเรารู้สึกออร่า
เอาล้อปิด
เหมือนกิ้งก่าได้ทอง feel ประมาณนั้นอะ
อะไรวะ
อะไรวะดูข้างหลังกันดีกว่าพี่ปะอย่าไปคุยกับมันเลยกูไป
พี่โน
เอ้ยเหนื่อยว่ะ
แล้ว เออ
คุยแล้วเหนื่อย
คุยกับมันแล้วเหนื่อยมาข้างหลังดีกว่า
เป็นไงนุเข้ามาเป็นไงนุ
โอ้ยข้างหลังนั่งสบายนะเข่าเหลือหัวไม่ติดแอร์ข้างหลังก็ปรับระดับได้แยกซ้าย
เออ
นั่งด้วย
ขวานะจ๊ะมาทำไม
ใช่ไหม คุยกับพี่ดีกว่า
ไม่รักเรามาทำไม
โอ้ยตายดูมันจะตามมา
ข้างหลังเป็นไงขาติดไหม
ขาไม่ติดหัวไม่ติดนั่งเหลือๆนั่งตักก็ได้
จริงเหรอ
แอร์เย็นไหมโอ้ยหน้าโคตรถึง
แบตแบตจะหมดขอชาร์จแบตหน่อยได้ไหมพี่โนอ่า
อ่าเฮ้ยมีช่องไฟสิบสองวัตต์เอ้ยสิบสองโวลต์อยู่ตรงนี้ด้วยนะจ๊ะถ้าใครที่จะชาร์จนะจ๊ะแล้วก็ทิ้งเปิดลูกอมอะไรตรงนี้ได้นะ
แอร์เย็นไหม
อ่ะ
แอร์เย็นเพลง
แอร์มาถึงหลัง
ถ้าบอกว่าเพลงเพราะก็ตอแหลพูดตรงๆผมยังไม่ได้เปิด
เพลง ไม่ได้เปิด
ถูกไหมแต่ confirm แน่นอนว่าแล้วเครื่องเสียงมันดีอยู่แล้วของเบนซ์อ่ะนะ
หลังคาเป็น
อ่าลงมา
มีที่พักแขนมาให้แล้วก็
อ่าที่ปักแขน นี่
ที่
ของแถม
ไหนไหนไหน
เก็บแผ่นซีดี
สำหรับคันนี้ หายากนะจ๊ะสมัยนี้
ที่วางแก้วมีครบ
อยากได้แผ่นไหน เอามันไม่ต้องเลือกให้ทุกแผ่น
อยากให้ อยากให้
เออ
แถมอืม
ให้ให้ไปเลยให้ไปเลย
ที่วางแก้วน้ำมีมาให้คันนี้บอกเลยว่ามีครบปีสิบสองแต่ครบจังอ่ะ
เอ้ยครบจังเลยเออ
อืม
นี่
ไปคุณลูกแก้วบอกว่าวันนี้ทำไมกระแตแป๊กจัง
นอนน้อย ติดซีรีส์ช่วงนี้นอนน้อย
พอกันเลยหมดเลยสามคน
เขาเรียกว่านอนน้อยแต่นอนนะ
หมดกันเลยอะสามคนเนี้ย
หลังคาคันนี้ก็ได้คือได้หลังคาแก้วนะคือเนี่ยคันนี้ถ้าขับย่านสาทรก็คือบอกเลยว่าคุ้มและสปอร์ตหรูขับไปอยากจะเปิดประทุนขับก็ได้
อ่า อืม โอ้ยโชคดีเปิด
ย่านอื่นไปไม่ได้เหรอวะทำไมต้องสาทรวะ
เออมันมีอะไรตรงนั้นเปล่าวะ
เอาก็ย่านนั้นมันสวยมันสวย
นั่นน่ะสิ
มันสวย
พี่พี่ก็เริ่มคิดเหมือนกันวะ
เออถึงว่าไอ้ตูนไม่อยู่นะเตรียมตัวไว้ก่อน
โอเคอ่ะ
ก็เป็นกระแสอย่างเงี้ยแหละ ตากล้องกับพี่หนูอ่ะ
โอเค มาเรามาดูข้างนอกกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
ไม่รู้ว่าวันนี้เอาเอาเรื่องส่วนตัวมาเล่น
อ่าเรื่องที่ริวไม่รู้ไปเคลียร์กันเองหลังบ้านนะ
วันนี้มีแต่เรื่องส่วนตัว
มามามาย้ำกันอีกทีนึงนะครับคันนี้คืออะไร
เบนซ์ อี สองห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้นะจะเป็นตัว ซี จี ไอ นะคะ เอ วีจี
อ่า
นะ คันนี้ได้ชุดแต่ง
อ่า
เอ เอ็ม จี ไปเลยปี
ครับผม
สองพันสิบสอง
อ่า
มาในราคานะคะไม่ถึง เจ็ดแสนแต่ถ้ามาหน้าร้านราคาโชว์ป้ายอยู่
อ่า อืม
เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
อ่า
แต่มาจากคลิปนี้ราคาพิเศษโดนใจนะคะ เหลือเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ
อ่าเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
รีบ capture ไว้เนาะอ่า ราคานี้มีไม่นานนะคะ บอกไว้ก่อน และที่สำคัญพี่นุ
ครับผม
เดือนที่แล้วคือโปรโมชั่นเราอะตอบโจทย์มาก
อ่า
ยอดขายเดือนที่แล้วเราค่อนข้างทะลุเลย
ตอบโจทย์อะไรอ่ะเลข
โปรโมชั่นที่เราให้ไป
บอกเลย
เจ็ดเก้า เอ้ย
อ่า
โปรโมชั่นที่เราให้ไปเมื่อเดือนที่แล้วก็คือคุ้มมาก
อ่าต่อต่อ
แต่ว่าหมดไปเมื่อวันที่
อ่า
ยี่สิบหก
อ่า
มาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าเดือนนี้และเดือนหน้าจะมีโปรโมชั่นอะไรส่งท้ายฝากกดติดตามไปด้วยนะ
อ่า
บอกเลยว่าโปรใหม่ที่จะมาคุ้มมาก ขนาดไลฟ์สดแค่วันเดียว ส่วนลดคันนี้ยังได้ถึง ห้าหมื่น
อืม
นะคะ และแถมนะคะสำคัญสำคัญเลยก็คือไม่เก็บแวต
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไอ้นี่มันขายเก่งจริงๆ
มันจะขายอย่างเดียวเลยเอาเราคอมเมนต์หน่อยแล้วคุณลูกแก้วบอกว่าหลังคาแบบนี้เรียกว่าอะไรอันนี้เป็นหลังคาแก้วพาโนรามิกก็คือหลังคาซันรูฟนะจ๊ะอ่า
อ่า นะฮะ
วันนี้ทำไมกระแตแป๊กจังอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วอยากอ่านซ้ำอีกทีนึง
อ๋อ ย้ำเนาะ
เออกระแตแป๊กจังใช่
อ๋อ ย้ำอ่ะ โอเค ก็ ก็ก็เข้าใจ
มุกห้าบาทสิบบาทแม่งก็เล่น
มาแบบฝืดๆ
เออ เอ้ยจะจะว่า
อันนี้
เครื่องอืดๆ
ไปดีก็อ้องแหละ
มีลูกค้านะคะที่ขอดูตัว
อ่ะ
เอ็ม จี ห้า มาใช่ไหมพี่นุ
อ่า
เรามาพาดู
มา
เอ็ม จี ห้าไหม
ได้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 มามา
งั้นเดี๋ยวปิดรถคันนี้ก่อน
อ่ะถอย ถอยถอยไปอีกอ่าคันนี้ เอ็ม จี ห้า นะจ๊ะสภาพโดยรวมกิ๊บกิ๊บนะเดี๋ยวเช็คราคาเช็คปีให้อีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อ่ะดูก่อนดูภายนอกก่อน
อ่าให้ดูภายนอกก่อนนะจ๊ะ รูปทรงของเขาเนี่ยทันสมัยแน่นอนอยู่แล้วแหละคันนี้เป็นปีใหม่ด้วยเพราะจำได้ว่าวันก่อนเพิ่งจะมาทั้งทำคอนเทนต์ไปเนาะ
ปียี่สิบสอง สี่สี่เก้า
อ่า
อ่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้ สี่สี่เก้า
อ่า
ตัวนี้นะในอนาคตนะคะ อะไหล่นะคะ จะวางขายในเซเว่นและสามารถสั่งซื้อที่เซเว่นได้ด้วยตัวเอ็มจี
หืมแจ๋วเลย
คันนี้นะ
ทำไมเรารู้จังอ่ะ
เฮ้ยมันลูกด่านซีพีป่ะเนี่ย
ตากล้องสงสัยมีหลานด้านหลังตลาดจะต้องมีเรื่องกับหนูแล้วแหละวันนี้
นี่มีอะไรล่ะ
เอาส่วนตัวมาเล่นกันอีกแล้วคนดูงง
อ่าสภาพโดยรวมเขาโอเคเลยกิ๊บกิ๊บเราไปดูภายในดีกว่า
แม็กใหม่ยางใหญ่นะคะ คันนี้
มา
ด้านในก็สวยกิฟนะคะ
ปึ๊บ อ่า
สวยหรูดูแพงบอกเลย
ดูเลย เอาจริงอ่ะถ้าตัดเรื่องคำว่าแบรนด์ออกไปนะ คันนี้เป็นรถที่น่าใช้มากคันหนึ่งนะครับอ่าเอาจริงๆได้พูดจริงๆไม่ได้อวยนะ
พี่รถ เอ็ม จี อ่ะมันเป็นรถที่สัญชาติอังกฤษนะ
อ่าแต่เขาโดน
คนต่างชาติอ่ะเยอะแต่แค่เขาไปผลิตในจีนแค่นั้นเอง
อ่า อ่าโดนเทคโอเวอร์ไป
อ่ะ ใช่
<coughs> มาไงสวยสิสวยสิ
สวยอย่างนี้ก็ต้องซื้อแล้วไหม
อยากเป็นหนี้ได้ขี่แน่นอนนะถ้าพร้อมเป็นหนี้คุณได้ขี่แน่นอนคันนี้บอกเลยว่าใช้ดีจริงๆ
ไม่สามหมื่นโลด้วยนะคันนี้ไม่น้อย
เฮ้ยไม่น้อยนะ
ไม่น้อยปียี่สิบสอง
ถ้าเทียบกับรถปีกี่ปีนะสี่ปีปะ
อืม
รถสี่ปีไม่สามหมื่นโอ้โหเดือนปีหนึ่งมันยังขับไม่ถึงหมื่นเลยเอาจริงออกมาทำไม
ออกมาจอดแล้วก็ขาย
เออ ต้นกล้าเลมอนสภาพดีใช่ครับคันนี้สภาพดีจริงครับผม confirm นะมาดูตัวจริงได้ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ตัวจริงสวยกว่าในรูปแน่นอนนะ ในรูปแม่ก็ได้แค่ดูแหละแต่ตัวจริงคุณได้สัมผัสได้ลอง test ได้เออชอบไม่พ่อเรามาว่ากันหน้างานนะจ๊ะ
ให้ดูให้ดู
คุณมิสเตอร์ไฟเบาะสวยมาก
มิสเตอร์ไฟเบาะสวยมากใช่ครับเบาะสวยมากครับแต่เซลล์ไม่สวยนะทำใจเราดูเบาะไปก่อน
สงสัยวันนี้จะได้มีเรื่อง
อันนี้ดับยังเอ่ย
ดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้วโอเค นะกุญแจพี่
เอ้ ยสวยจังเลย
เอาชุบ
จัดไฟแนนซ์เลยไหมตากล้อง
มา อัตภาพโดยรวมเขาโอเคนะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มดอกเบี้ยพิเศษนะคะ
นี่
สี่ปี สองจุดเจ็ดเก้า ไปเลย คันนี้
หลังเขากว้างอยู่นะอ่าที่ป่ายางฉุกเฉินเขาก็มีครบนะจ๊ะไม่หายนะจ๊ะไม่โดนแฮป
อ่า
ไม่แฮปนะไม่แฮป
อ่าเป็นบางที่ต่อให้เป็นรถปีใหม่เข้ามาแม่งก็แฮปแม่งสับอะไรมั่วหมดแต่ของเราไม่มีนะของมาของคันไหนมีอะไรมาให้มาจากลูกค้าเก่าเอาไปให้ครบเลยไม่มีแฮปแน่นอน
มีเท่าไหร่เอาไปเท่านั้นนะคะ
อ่า
อ่า
มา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 สวัสดีคนยี่สิบเอ็ดคนดูที่ยังอยู่ด้วยนะจ๊ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
ว่างกันเหรอวะเนี่ย
อืม
หน่อยนะคะ
ว่างกันเหรอไม่ไปไหนกันเหรอ
เออแต่มันก็สี่สิบเอ็ดแล้วนะยังไงดี
เอาไง อยากแถม
อ่ะแถมอะไร
แถมอะไร
แถมโปรโมชั่นได้ไหม
อ่าแถมโปรโมชั่นวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรแนะนำบ้างสำหรับคันนี้มา
โปรโมชั่นหมดอะ ก็วันนี้เราไลฟ์เบนซ์ รถเบนซ์ส่วนใหญ่คนจะมองหลักๆก็เลยก็คือการประกันหลังการขาย
อ่า
อ่า การประกันหลังการขายที่อื่นให้เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่ที่
อ่า
Kitsadagoodcar กระแตให้ไปเลยจากคลิปนี้นะฟรีแวต
อ่า
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่หนึ่ง อืม
อ่า
อย่างที่สองส่วนรถคันนี้นะคะ ราคาขายหน้าร้าน เจ็ดสี่เก้า
อืม
ราคาในเว็บวันนี้นะคะ เหลือ หกเก้าเก้า เอาส่วนลดไปอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ
เอาเรื่องเว้ย
แถมประกันเครื่องเกียร์นะคะ สูงสุดถึง สอง ปี ที่ไหนให้ไม่ได้ไม่รู้มาที่นี่
อืม มันให้เยอะเนาะ
ที่นี่ให้
อ่า
อ่า
คุณอยากได้อะไรทั้งหมดเนี่ยมาหากระแตได้เลยครับผมแต่ถ้าคุณมาหาผมไม่ได้อะไรเลยเพราะผมไม่ใช่ฝ่ายขาย
แม้กระทั่งตอนนี้กูก็ยังไม่ได้อะไรเลย
เออ ใช่
นะ
เราไลฟ์ได้ไลฟ์ด้วยใจครับเพราะอยากให้คุณลูกค้าดูว่าเรามีรถสวยๆอยู่ที่นี่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะจ๊ะ
และมีรถเยอะตากล้องรบกวนแพน หมุนหน่อย หมุนเป็นวงกลม
อ่าใช้งานเก่งแล้วเราอ่ะ
อ่าหมุน
เอ อบาย
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
กี่คันแล้วเนี่ยตอนนี้
เจ็ดแปดร้อยคันนะ และกำลังขยายสาขาไปฝั่งตรงข้ามอีกนะคะ
อ่า
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นรถเชิงพาณิชย์ทั้งหมดนะคะ เพราะยังไม่เปิดแบบเต็มตัว
อ่า
มีรถเชิงพาณิชย์อยู่ฝั่งนู้นอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กว่าคันได้ และฝั่งนี้นะคะ
อืม
จะรวบรวมไม่ว่าจะเป็นรถบ้าน รถ เอส ยู วี รถหรู รถพรีเมียม มีทุกรถทุก segment นะคะ จะอยู่ฝั่งนี้อยู่ประมาณ
อืม
หกร้อยถึงเจ็ดร้อยคัน
เอาตรงๆไหม เจ้าของเขายังไม่รู้เลยว่าฝั่งไหนอยู่กี่คันแม่งรู้แล้วอ่ะ
เอาก็เป็นเซลล์พาลูกค้าเดินดูทุกวัน
เอ้ย
อยากมาดูวันละสี่ชั่วโมงก็พาดูเดินดูได้แต่ขอแค่
อ้าวใครอยากใครอยากมีเพื่อนเดินเล่นนะครับว่างไม่ได้ไปไหนเข้ามาที่นี่ได้เลยมาหาเซกอแตเดี๋ยวเซกอแตพาทัวร์
จองพอ ถ้าอยากเข้ามากลัวไม่อยู่นะคะ
อ่า
โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้าสี่
อ่า
ห้า ห้า เก้า สี่ ห้านะคะ
อ่า
โทรมาได้เลย อุ้ยแล้วตะกล้องก็ชอบแพน
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
ศูนย์เก้าสี่ ห้า ห้า เก้า สี่ ห้า ห้า นะคะ
พอไม่ปิดโทรศัพท์แม่งกลิ่นมาสะท้อนมาทางนี้ว่ะพี่ แถบอ้วก
ฟันก็แปลงเป็นแมงได้ไง
เราไอเราก็ว่าไอ้ท่ออยู่ตรงนี้คิดว่าท่อมันขึ้น
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
มาจากมันนี่แหละ
ก็เป็นการซักอย่างเงี้ยแหละ
โอเคเมื่อกี้เบอร์น้องเขาไปแล้วมาแต่ถ้าใครอยากจะสอบถามข้อมูลเบื้องต้นปรึกษาปัญหาเครดิตก่อนถามว่ามีรถอะไรบ้างนะทักมาหาได้เลยหรือว่าโทรมาโดยตรงที่แอดมินศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สามนะครับผมอ่ายังไงโทรมาหาแอดมินเขาบ้างแม่งวันๆไม่ทำอะไรกินแต่ขนมอ่ะ
แต่แอดมินที่นี่ตอบไวตอบดีนะคะ
อ่า
ทักมาได้เลย หรือถ้าทักมานะคะ แอดมินยังไม่ตอบโทรมาได้เลยนะคะ
อ่า
ที่เบอร์ที่กระแตให้ไปเลย
เบอร์ผมให้ก็ได้
เบอร์หนูสิ หนูจะขาย
ก็โทรหาแอดมินบ้าง
ไม่ก็หนูอยากขาย
ก็อยากให้แอดมินเขาทำงาน
อ่ะก็คือพอจบแค่นี้โทรหาใครก็ได้ขายอยู่ดีนะอ่า
อ่ะ เอาเป็นว่าคุณมาที่นี่จบครบที่เดียวแน่นอนไม่ต้องไปหลายหลายที่นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอ
ใช่ ไฟแนนซ์รองรับทุกสถาบันอ่า
ละกันเจ็บคอละแป๊บนึงอับดุลเลาะคือเดงมีกระบะ New Shape สีขาวไหมครับ เหมือนเห็นแวบๆว่ามีนะ
มีป่ะมีป่ะ
กระบะ New Shape สี
ใช่
New Shape New
ขาว
เชฟเชฟเชฟเดี๋ยวดูให้จ้ะสักครู่นะจ๊ะ
Shape New Shape เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้พี่เดี๋ยวเช็คให้พี่ เถียงกันทำไม
<laughs>
เถียงกันทำไมสองคน
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะดิ
อ่าเดี๋ยวดูให้
คนดูอย่างงงเลยวันนี้เถียงกันจังเลย
ใช่คันนี้ปะ
อ่าใช่ได้มีมีมีอยู่ครับลูกค้า
มีมีปีสองพันสิบห้า ค่ะ จะเป็นคันนี้นะ
อ่า
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทอ่า
อ่า ปีอะไรเอ่ย
ตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะคุณลูกค้า
อ่า
เออ
ถ้าสนใจก็คือฝากเบอร์ติดต่อไว้ได้เลยนะคะ ที่ลิงก์นะคะ
อ่า
หรือจะโทรหาแอดมินตามเบอร์ที่แปะลิงก์ไว้ให้ได้เลย
ขอเบอร์อีกรอบ
เบอร์กระแตเนาะจะเป็นเบอร์
เออ
ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ ห้า ห้า ค่ะ
เหรอแล้วทำไมต้องก้มหน้าก้มตาเวลาบอกเบอร์ทำไม
ตากล้องอย่าแกง
มันมันกลัวไอ้กินปากตีหน้ากล้อง
มีอะไรจะบอก ขอสาบานเลยวันนี้มิหลานต้องได้เป็นรอย
มันก็เยอะอยู่นะ
<laughs> มาคันนี้แหละพอแล้วหอมปากหอมคอนะเดี๋ยวเนี่ยถามแต่เบอร์น้องทำไมไม่ถามเบอร์แอดมินมั่ง
เธอเดี๋ยวเธอทักไปด้วยนะคุณอับดุลล้อนะ
อ่า
อืมได้
เออเดี๋ยวเธอทักไปด้วย โอเค
โอเคหอมปากหอมคอสำหรับวันนี้เพียงพอเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้ติดตามบันไลหน้าเราจะมีรถอะไรมานำเสนอ
ได้
ก็
มีโปรโมชั่นดีๆเราติดตามได้เลย
ทุกประมาณห้าโมงเย็นนะ
ใช่ทุกห้าโมงเย็นของทุกวันนะครับถ้าไม่ติดธุระอะไรเดี๋ยวจะมาไลฟ์
ใช่
มาเจอกันเดี๋ยวจะมาปั่นให้ดู
ด้วย แล้วก็จะมีเซลล์มากหน้าหลายตาวนเปลี่ยนไลฟ์กันไปเรื่อยๆเนี่ยเนาะ
แต่ถ้าเซลล์สวยสุดก็จะเป็นหนูนะสวยแปลกครบจบ
อ่า
รีบปิดเลยได้ไหมอ่ะ
ดีค่ะ
โอเคไปดีกว่าพี่สวัสดีครับ
เออไปดีกว่าเนอะ